ฮัลโหล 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 มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแซปุยนะคะแซปุยเครื่องยางบางใหญ่ by ได้คุณสุมาเตอร์ค่ะ หรือว่าปุยปุยรถมือสองบางใหญ่ค่ะ เพื่อนๆคะเห็นหน้าปุยแล้วก็รถสวยๆแบบนี้ก็มาสเต็ปเหมือนเดิมค่ะ ปุ่ยปุ๊ยรถกระบะนางฟ้านะคะ วันนี้นะคะวันดีก่อนสงกรานต์แล้วกันนะคะ ปุยขออัดคลิปสักหนึ่งคลิปก่อนแล้วกัน หลังจากที่หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย กระบะคันนี้นะคะปุยเห็นแล้วต้องแบบว่าสมฉายากระบะนางฟ้า แต่วันนี้มาในนางฟ้าสไตล์แบบว่าลุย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 นะคะปุยก็เลยจะพามาพาชมนะคะสไตล์ไทบ้านไทบ้านเหมือนเดิมนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ เฮ้ย จะบอกว่านางฟ้ายังไงดีเพราะว่ามันโคตรโหดอะนะ เจ้าเลโวนะเลโวคันนี้นะคะ 2.4 Mid Prerunner นะคะตัดแต่งมาแล้วนะ บอกเลยแต่งโคตรหล่อเลยอะปุยจริงๆนะ มันเป็นชุดแต่งอะไรวะ ที่เขาเรียกทาคุม่าทันด้าอะไรอย่างเงี้ย คันนี้เลยนะตัวนี้นะ 2.4 Mid นะ มาดูเลยตากล้องแพนมาเลย ตัวนี้นะคะแต่งแล้วเลียนแบบตัวอเมริกาเลยนะเพื่อนๆขาชุดแต่งข้างหน้ากระจังหน้าโคตรหล่อ บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในไทยนะ ไปดูตลาดรถไม่มีนะครับ ขอบอกเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ 2.4 Mid นะ แต่งหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วสไตล์ออฟโรดบุกป่าฝ่าดงลุยทุกอย่างได้หมดเลยทำเท่จะบอกอย่างนี้แล้วกัน ขอทำเท่ครับตัวนี้ครับ นี่นะครับมีหมดแล้ว มีเขาเรียกว่าอะไร ไฟตัดหมอกเปลี่ยนมาให้แล้ว มีแต่งสไตล์ออฟโรดออฟโรดนะครับสำหรับคันนี้แม็กเบิกเปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะจ๊ะตัวนี้นะคะ โอ้โห เหมาะเลยกับสายลุยจริงโคตรหล่อแล้วบอกนี้เลย ไม่ว่านี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เหยียบข้างแล้วกันนะกาบข้างอะกาบข้างก็แต่งมาให้แล้วนะ ใครได้ไปโคตรคุ้มครับบอกเลยแล้วยังมีกาบหลังให้แล้วนะคะ เท่ๆเลย นี่ชุดแต่ง Tundra Toyota Truck นะครับตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ มันก็ยังเป็นขับ2นั่นแหละ แต่เราแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไร อาบน้ำแต่งหน้าละกันให้มันดูสไตล์แบบว่าเท่ๆหล่อๆนะคะ แต่ถึงเห็นอย่างนี้นะคะ ออกห้าง 900,000 กว่า แล้วแต่งขนาดนี้เป็นแสน เราไม่บวกเพิ่มนะคะ เราขายราคานะคะ เราขายราคาปกติเลยนะคะ คันนี้ค่ะ Toyota Revo 2.4 Mid Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์แค่ 40,000 คันนี้ออกห้าง 950,000 นะคะ แต่ว่าวิขายแค่ 749,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวลองดูภายในกันนะคะ ลูกค้าค่ะ เฮ้ย ถ้าได้ตัว Mid ข้างในก็เป็นสเปคตัว Mid นั่นแหละตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ไมล์น้อย ไมล์42,000เท่านั้นเองนะคะ รถ 2 ปีไมล์42,000วิ่งน้อยก็ตกปีละ 20,000 โลเท่านั้นเอง และตัวนี้เป็นตัว Mid ก็ได้นี่ละ เบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเบาะหนังได้เบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบทั้ง Eco Mode และ Power Mode เลยนะคะ ลูกค้าขาสภาพสวยกริบจริง ๆ จ้า ตามสไตล์ปุยปุยรถกระบะนางฟ้านะคะเพื่อนๆขา เออจริงๆเขาก็เก็บงานโอเคนะ พูดถึงนะไอ้เจ้าของเดิมอะค่ะ เออเขาก็แต่งมาโอเคเลย แต่ที่รู้มาก็แต่งเป็นแสนนะเพื่อนๆขาเพื่อนๆได้ชุดแต่งชุดนี้ไปเลยนะคะแล้วเลเวอร์ของปุ้ยคันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าดีกว่าเพราะหน้ามันหล่อจริงปุ้ยเห็นแล้วปุ้ยก็ชอบเหมือนกัน นะตัวนี้ 749,000 บาทนะคะ ออกห้าง 950,000นะคะ ตอนนี้ไปขายแค่ 749,000 บาท รถกระบะที่อยู่ตอนนี้นะออกยากมากๆ แต่ปุ้ยมีไฟแนนซ์รองรับนะคะ มากกว่า 14 สถาบันทางการเงินด้วยกันเลย ก็แปลว่าถ้าไฟแนนซ์นี้ไม่ผ่านไฟแนนซ์นี้ไม่ผ่านนะคะปุ้ยยังมีไฟแนนซ์อีกหลายไฟแนนซ์รองรับเพื่อนๆเลย บอกเลยว่ามาคุณได้รถใช้อย่างแน่นอนค่ะ ออกรถ0 บาทยังได้อยู่เลยนะคะ ยังฟรีดาวน์ได้อยู่สำหรับกระบะ4ประตูนะคะ ออกรถ0 บาทได้ฟรีดาวน์ได้คันนี้นะคะ เครดิตดีผ่อนแค่ 13,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ตามหารถนะคะกระบะที่แต่งแล้วแต่งหล่อแล้วไปว่าคันนี้นะจะถูกใจแน่นอนเลย และรถของปุ้ยทุกคันนะคะ ก็ยังมีพวก warranty หลังการขายแน่นอน 1 ปีเต็มหรือว่า 20,000 กิโลค่ะ พร้อมกับการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัท Good Inspection Thailand ถึง 344 จุดค่ะ ตามสเปคเหมือนเดิมเลยว่าคุณดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อที่เราได้ค่ะ จริงๆ เราจะมีพวกเอกสารการตรวจสอบด้วยนะคะ ทุกคันเลยเพื่อนๆสบายใจได้เลยว่า 5 ดาวเลย การันตีว่ารถไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นการชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าการก่อใหม่ เรารับประกันถึง 100%ดังนั้นพี่ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะละกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Revo Mid นะ Revo Mid Auto นะคันนี้ปี 2022 ไมล์40,000นะคะคันนี้นะคะขายแค่ 749,000 บาท ฟรีดาวน์ได้ออกรถ0 บาทได้ผ่อนถูกสุดอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตลอดอายุสัญญาค่ะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้เลย แล้วเดี๋ยวปุ้ยนะคะ หรือว่าทีมงานปุ้ยเนี่ยจะรีบติดต่อกลับอย่างเร็วที่สุดเลยค่ะ ปุ้ยไปก่อนนะ เดี๋ยวสงกรานต์ไปก่อนนะ บ๊ายบาย